น้ำจ้าทุกคน เห็นไหมฝั่งนู้นน่ะ ดูในกล้องอาจจะไม่ชัดเจนนะทุกคน ตอนนี้ดูด้วยสายตาเปล่า โห ครับ ใครบอกอะ <laughs> ห้ามชี้รุ้งกินน้ำเหรอลูก มัน <laughs> นี่จ้ะ นี่ รุ้งกินน้ำน่ะ ตอนนี้เรามองเห็นสีอะไร สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว <laughs> มองด้วยตาเปล่าชัดเจนมากจ้ะทุกคน
บอกว่าอย่าชี้
อู้ ชี้มันจะเป็นไร อันนี้เหมือน ตรงนี้เหมือนวงเวียน ลงวงอะไรอะ เหรียญบาทนะทุกคน วงเหรียญบาท นี่คือรุ้งกินน้ำอยู่ตรงนี้ รุ้งกินน้ำชัดเจนมาก ในกล้องอาจจะไม่ชัดเจนนะ เพราะมันดูเหมือนไกล แต่มองด้วยตาเปล่าชัดเจนมาก สวย แล้วมันกระทบ นี่เห็นไหม ตัวนี้คือข้างบน ตัวนี้คือแสงกระทบใต้น้ำนะทุกคน สวยไหมคะ มีธรรมชาติอะไรให้เราดูเยอะแยะมากมาย อันนี้เรามองจินตนาการนะ เหมือนงูยักษ์อนาคอนดา <laughs> ชุบชุบชุบ เหมือนงูคดเคี้ยว
รุ้งกินน้ำ ลุง
นั่ง นั่ง อู้ ยายไม่กล้าถ่ายเจ๊บอมเลย กลัวเจ๊บอมตก อย่าไปเอาน้ำมาใส่เรือเขา เอา เดี๋ยวเรือก็จมเอง น้ำกินเขา